ได้เวลาทาครีมค่ะทุกคนเริ่มจากโทนเนอร์อันนี้ toner pad ในห้องน้ำอันนี้เครื่องดูดอากาศมันแรงหน่อยนะคะ เพราะวันนี้จะพยายามไม่ลืมกัวซา ก็มาดูกันว่าจะจำได้ไหม เมย์ลงอย่างเงี้ย แล้วเมย์ก็ลงแบบต่อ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 กันเลยนะคะ อันนี้เป็นการนิเย่วีซีที่เมย์ซื้อแบบซองมาเทใส่นะคะ ใกล้หมดแล้ว ขวดนี้ สามสิบมิลลิลิตร ก็ประมาณสี่ซองนะคะ อืม สี่ซอง ก็ซา กระชับนะ หลังๆเมย์คือแบบไม่ได้นับแล้วนะคะว่ากี่ทีอะ คือแบบมันรูดแล้วมันก็คือมันสบายด้วยอะ กัวซาแล้วมันสบายผิวสบายหน้าดูผ่อนคลายนะคะ ก็เลยแบบไม่นับอะทุกคน แต่ถ้าจะเอาเร็วก็แบบท่าละห้าที ถ้าสิวยังอักเสบอยู่ก็เว้นก่อนได้นะคะ เว้นช่วงสิวได้ แต่ว่าตอนที่เมย์เป็นสิวเยอะๆสิวบุกก็คือเมย์ก็เว้นกัวซาไปเลย แล้วก็เซ็งมาก เพราะว่าช่วงนั้นหน้าก็จะแบบบวม ตรงขมับคือชอบมาก เนี่ยวันนี้กัวซาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สกินแคร์ก็ซึมกำลังดีนะคะ เดี๋ยวลงไปทากันแดดที่ข้างล่างค่ะ เมย์ลืมว่าเมย์เอากันแดดขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก็จะใช้อันนี้ ช่วงนี้ลองตัวนี้ ตอนทาเขาดูแบบบางเบาแล้วก็เหลวมากใช่ไหมคะ ตอนแบบว่าหยดออกมาอย่างเงี้ย แต่ว่าพอทาแล้วแบบเขาชุ่มชื้นมาก อันนี้เมย์ไม่ได้ทาครีมเลยนะคะ เมย์ทาเซรั่มแล้วเมย์ก็มาที่กันแดดตัวนี้เลย ชอบที่เขาแบบไม่มีสีอะเมย์ชอบกันแดดไม่มีสีนะ แต่ว่าถ้าใครชอบ tone up นะคะ ก็จะเชียร์ไปตัวนี้ดีเหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวเมย์แบบธรรมดาก็หน้าลอยอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้อยากมันลอยไปมากกว่านี้ ริมฝีปากก็ทาลิปมันเหมือนเดิมนะคะ ลิป honey ที่เป็นตัว honey gel อะที่ทาทุกวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์จะออกไปทำธุระทางแบบนี้แหละ ไม่ทาแป้งนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าถ้าไม่ทาแป้งออกไปข้างนอก อากาศร้อนจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ เอารถมาล้างแล้วก็คิวนานมาก ต้องรอประมาณสองชั่วโมงนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือรอมาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะไปเดินวสันค่าเวลามานะคะ ได้ของมาเยอะเลยเดี๋ยวให้ดูชาดา คือร้อนนะ ก็เลยซื้อน้ำดื่มด้วยนะคะ อันนี้มีอะไรบ้างก็จะมี sheet mask นะคะ ต่อจาก sheet mask นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ทุกคน อยากได้ cleansing milk มานะคะ เพราะว่า cleansing oil เมย์ใช้แล้วมันก็อุดตัน ส่วน cleansing water ก็คือผิวเมย์เริ่มแห้งนะคะ อยากได้อะไรกลางๆ ก็เลยอ่ะคิดถึง cleansing milk ก็คิดถึง Biore นะคะ ก็เลยซื้อมาลองอีกรอบหนึ่ง เคยใช้มันนานมากแล้วนะ แล้วก็มีสิทธิ์แลกซื้อก็เลยเอาอันนี้มานะคะ เป็นของสัสิอันนี้ได้ยินเสียงชัดไหมอะเมย์ไม่แน่ใจ ซื้ออันนี้ด้วย เป็นแปรงอาบน้ำเลยนะ แต่ก่อนจะเห็นเป็นถุงมืออาบน้ำใช่ไหมคะ ส่วนอันเนี้ยเมย์เห็นเป็นแปรงแบบเอาไว้แบบว่าวนผิวขัดผิวก่อนอาบน้ำ แต่ว่าอันเนี้ยพออ่านแล้วอ่ะมันเป็นแปรงที่ใช้อาบน้ำเลยนะคะ ก็เลยซื้อมา นอกนั้นก็จะเป็นลิปสติกค่ะ ผู้หญิงกับลิปสติกเป็นอะไรที่ซื้อซ้ำซื้อเติมได้เรื่อยๆนะคะ ลิปสติกเดี๋ยวไป swatch สีที่บ้านแล้วกันเนาะ ให้ดูอีกทีนะคะว่า sheet mask ที่ซื้อมาเป็นแบรนด์นี้นะคะ มีของ วี ซี สาม สูตรนะคะ แต่เนื่องจากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเมย์ก็เลยเอาสูตรนี้มาซ้ำสองอันนะคะ ก็จะมีสามสูตรเลย กำลังคิดว่าจะแบบลองมาร์กหน้าสามแผ่นในวันเดียวดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นของเซวาค่ะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นเรตินอลของซัมบายมีค่ะ อันนี้เซรั่มนะคะ เป็นยุคที่แบบต้องใช้เรตินอลแล้วอะทุกคนก็ลองได้เรื่อยๆนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกอย่างผิดแผนไปหมดเลย คือตั้งใจจะเอารถไปล้างแป๊บเดียว แล้วก็จะกลับมา test สกินแคร์ต่อ แล้วก็อาจจะถ่ายคลิปรีวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ปรากฏว่าไปล้างเออเขาบอกว่าสองชั่วโมงเออไม่เป็นไรรถมันเปื้อนมากรอได้ ก็ไปทำนู่นนี่นั่นรอค่าเวลาใช่ไหมคะปรากฏเกือบสามชั่วโมงนะคะ กว่าจะได้รถแล้วก็เนี่ยกว่าจะถึงบ้านนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปทำอย่างอื่นเมย์ขอแบบว่า swatch สีลิปเลยได้ไหมอะอยาก swatch สีลิปอะก็ลิปที่ซื้อมานะคะ มีอยู่สามตัวด้วยกัน เริ่มจากศรีจันทร์ Day to Glow นะคะ Hydrating Lip นะ ตอน swatch มาเป็นสีแบบใสๆ glow ๆเลยนะคะ อันนี้ริมฝีปากเมย์ก็ทาแค่ลิป honey นะคะ ไม่ได้แบบทา tint หรือว่าทาอะไรที่มีสีเลย อันนี้เป็นสีศูนย์หนึ่งนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนี่นะคะ packaging ดูดีนะ แล้วก็เนื้อลิปจะแบบนี้นะคะ ปาดแล้วจะได้สีอ่อนๆ แค่นี้เลย ก็มีสีนี่ Pretty Pink เหงื่อออก เหงื่อมันไม่ได้เป็นเม็ดๆอะแต่ว่ามันก็เยิ้มนะคะวันนี้ เพราะว่าอยู่ข้างนอกทั้งวัน อันนี้สี Pretty Pink ของศรีจันทร์เดี๋ยวเช็ดออก โอ้ ตอนเช็ดออกนี่คืออะสีชัดมาก อืม สงสัยตอนที่เมย์ test ที่ร้านมันเป็นเพราะว่าแบบตัว tester อะมันหมด แล้วเมย์ก็เอานิ้วแบบไปเกลี่ยๆเขี่ยๆมา โอเค แล้วก็สีอะไรก่อนดี อันนี้เป็นของนารีนะคะ ซื้อนารีมาสองอันเลยนะคะ ทุกคนก็เอาลิปเบลอก่อนดีกว่าเมย์รู้สึกว่าสีเขาสวยมาก เป็นเนื้อมูสนะคะ ตึ้ง ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูที่หลังมือ นี่สีแบบนี้ดูเข้มไหม ดูเข้มเนาะ ทำไมพอทาจริงแล้วทุกอย่างดูเข้มกว่าตอน test ไปหมดเลย อันนี้จะได้เป็นเนื้อแบบมูสเบลอๆนะคะ ตอนแรกสีที่เมย์ดูเข้ากับหน้าสดไหมทุกคน ให้ดู ริมฝีปากมันจะเบลอๆไปเลยนะคะ เข้าอยู่นะ ไปกับหน้าสดได้นะคะ สีตัวนี้ อันนี้สีเบอร์ เก้าศูนย์แปด So Gentle นะคะ ถ้าทาแบบนิดๆเนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบกลางๆ ไม่แดงเกินไป ไม่ชมพูเกินไป ไม่ส้มเกินไปนะคะ อีกอันนึงเป็น Everyday Real Sheer Lipstick ค่ะ ของนารีทำไมแกะยากจัง แต่ว่ามันแน่นมาก ไม่ออกอะ่ะ คือแบบต้องฉีกแบบฉีกทิ้งอะ่ะ ไม่เข้าใจ อันนี้ก็แท่งสวยนะคะทุกคน นี่ เทสสีก่อน สีเป็นแบบนี้นะคะ มีความใกล้เคียงกันไหม มันขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราแบบทาด้วยนะคะ ถ้าเราทาแบบบางๆน้อยๆ มันก็อาจจะได้สีที่แบบดูแบบไม่ชัดมาก หรือว่าแบบไม่เข้มจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เมย์ test ก็คือแบบบางๆนะ มา อันนี้ อันนี้ก็เข้ากับหน้าสดไหม ดูผ่านจอกล้องนะคะ ก็คิดว่าเข้านะ เข้ากับสีผิวและหน้าสด โอเคค่ะ เมื่อกี้เข้าไปลองลิปในห้องน้ำมานะคะ ทั้งสามตัวเลย แล้วก็รู้สึกว่าชอบเนื้อของนารีตัวที่เป็น sheer lipstick มาก แต่ว่าอยากได้สีที่เบากว่านี้ อันนี้คือไม่วนๆๆๆด้วยนะคะ มันก็เลยสีแบบชัดมาก ดูดิ อืม แมวเรียก เมย์อยากล้างหน้าแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันร้อนแล้วมันก็เหนอะมากนะ ดังนั้นก็จะมาลองใช้ตัวนี้กันนะคะ เอาเป็นคราบกาวอะเมย์มีรองพื้นดินสอเขียนคิ้วแบบ liquid นะคะ liquid เขียนคิ้วเนาะ แล้วก็มีอายไลเนอร์นะคะ มาดูกันว่าเขาจะหลุดไหม แล้วก็อันนี้มีลิปนะคะ ส่วนผิวเมย์วันนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะทุกคน ก็คือเป็นกันแดดเฉยๆ ไม่ได้ลงแป้งด้วยนะคะ มันก็เลยมีความแบบฉ่ำๆประมาณนี้ โอเค นะคะ เนื้อน้ำนม เขาบอกว่า blend ไปเรื่อยๆ ตัวรองพื้นกับตัวคิ้วหลุดละ ตอนนี้เหลืออายไลเนอร์ เขาบอกว่าเครื่องสำอางกันน้ำก็หลุดนี่ ทำไมยังไม่หลุดล่ะ ต้องวนเยอะหน่อยนะคะ เริ่มหลุดละ ก็คือต้องแบบว่าวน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 เยอะหน่อย ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเป็นพวก Eye and Lip อะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ Eye and Lip ไปก่อนดีกว่านะคะ ถามว่าล้างออกไหมล้างออกจริงทุกคน แต่ว่านวดเยอะหน่อยนะคะ ใช้เวลานิดนึงกับพวกเครื่องสำอางที่ติดทน โอ้ หลุดหมดเลย เราก็เดี๋ยวจะล้างน้ำออกเฉยๆเนาะ อันนี้ไม่ได้แตะน้ำแล้วเป็นน้ำนมนะคะ คือล้างออกได้เลย โอเค เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเมย์เช็คด้วย cleansing water นะคะ ว่าสะอาดหมดไหมกับตรงนี้ ว้าว สะอาดนะคะ เลิศเลิศโอเค เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันนะคะ โดยที่อย่างที่บอกว่า Eye and Lip อะก็ใช้ Eye and Lip โดยเฉพาะล้างออกก่อนดีกว่านะคะ ใช้เป็น Maybelline ถ้าไม่อยากให้ริมฝีปากคล้ำนะคะ แนะนำให้ล้างลิปออกให้สะอาดนะคะ อย่าให้ตกค้าง เออเข้าตาก็มีแสบนิดนึงนะคะ แต่อันนี้คือเมย์แบบล้างนานอะ โอเค ไม่ชอบ โอ้เดี๋ยว test ก่อน test ด้วย cleansing water เหมือนเดิมว่ามีคราบสิ่งสกปรกเหลือไหม แต่รับรู้ได้เลยว่าผิวแบบชุ่มชื้นอะแล้วก็รู้สึกแบบผิวสะอาด เดี๋ยวมาดูที่คอนะคะ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้เอา product ลงคอเท่าไหร่ เห็นไหมที่คอเราไม่ได้เอา cleansing milk ลงนะคะ มันจะมีคราบสีน้ำตาลนิดนึง โอเค แต่ว่าผิวหน้าสะอาดมาก ความรู้สึกเมย์อ่ะ มันเหมือนใช้ Cetaphil Gentle Skin Cleanser ในการล้างหน้า เมย์ชอบ feel ความนุ่ม ความชุ่มชื้น แล้วก็สามารถแบบนวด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 แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกได้เลย ไม่ต้องมา melt melt ให้เป็น milk ก่อน อันนี้เมย์ชอบนะคะ แล้วก็ก็ชอบแบบเออ มันมันเป็น feel เดียวกับที่เมย์ชอบตัว Cetaphil Gentle Skin Cleanser นั่นแหละ เพียงแค่ตัวเนี้ยเขาแบบว่าล้างเครื่องสำอางได้แบบหมดจดเลยนะคะ ตัวนี้เขาก็เคลมว่าล้างเครื่องสำอางได้ แต่ว่าเมย์แบบชินกับการใช้เขาแค่ล้างหน้านะ ไม่ได้แบบคาดหวังเรื่องล้างเครื่องสำอางนะคะ อันนี้ก็ล้างเครื่องสำอางโดยเฉพาะมากกว่า Eye and Lip เขาก็ล้างออกนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการนวดเนาะ ดังนั้นก็แนะนำว่า Eye and Lip แยกนะคะ แล้วก็อันนี้ clean ผิวค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องล้างโฟมตามก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบล้างหน้าด้วยโฟมอีกทีนึงก็ล้างได้เหมือนกันค่ะ มีความชุ่มชื้นอยู่จริงๆวันนี้ไปอยู่ข้างนอกมานะคะ แล้วมันร้อนๆฝุ่นๆใช่ปะแล้วก็เหนอะๆนะคะ เลยอยากจะมาร์กหน้านิดหนึ่งนะคะ วันนี้จะใช้ตัวนี้นะคะของเซวาโอ้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ จะแบบว่าเข้มข้นนะคะ ไปดูมาเขาบอกว่าวิธีคือให้บีบ essence อะออกมาทาที่ผิวหน้าเลยนะคะ คือปกติเมย์จะเอา essence จากแผ่นมาร์กมาทาใช่ไหม แต่อันเนี้ยไปดูมาเขาก็บอกว่าเอา essence เนี่ยบีบจากซองเนี่ยมาเลยเต็มๆเลยนะคะ แล้วค่อยทา แล้วค่อยเอาแผ่นมาร์ก ว้าว มันแบบว่า essence มันแบบว่าลื่นมากนะคะ ระวังหลุดมือนะ เพราะว่ามันลื่นมาก กลิ่นหอมแบบเบาๆ แต่ก็สามารถลูบให้เรียบได้ จัดระเบียบแนบสนิทไปกับผิวได้โอเคอยู่นะคะ essence แบบว่าลื่นมาก แล้วก็ในซองก็ยังเหลืออยู่นะ เมย์ก็ โอ้โห ดูดิ essence เยอะมากนะคะ ฉ่ำๆ ดู สิโบกเข้าไป เดี๋ยวมาร์กไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ฉ่ำมาก ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แต่ว่าแบบว่ามาร์กหน้ายังฉ่ำอยู่เลย เมย์ว่าจะลอกมาร์กออกแล้วก็เอามาแปะที่คอนะ แปะไปลอกมาร์กกันค่ะ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมอ่ะ เมื่อกี้คือแบบว่าแกะออกมาแล้วมันเป็นเสียงแบบเสียง essence ที่มันเข้มข้นมากแล้วมันติดกับแผ่นมาร์กแล้วมันแบบ อือหือ มีเสียงอ่ะ คนมันแบบว่าชุ่มชื้นมากๆ ก็เสียดายมากนะคะ เดี๋ยวจะเอานี้มาคอต่ออีกประมาณนึงนะคะ เพราะว่ามันยังแบบมันยังได้อยู่ เนี่ยเสียงแบบนี้ โว้ นับถอยหลัง สิบห้า นาทีนะคะ เมย์จะไม่เช็ดไม่อะไรเขานะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าผิวตรงนี้จะแบบ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วจะซึมเหลือประมาณไหนนะคะครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ผิวที่ได้มีความชุ่มชื้นมาก นี่คือ สิบห้า นาทีแล้วนะทุกคน แล้วก็มาร์คคอต่อได้อีก สิบห้า นาที แผ่นมาร์คก็ยังคงฉ่ำอยู่เลยนะคะ แต่ว่าผิวจะมีความ โอ้โห glow มาก เลื่อนแสงมาก ก็คือเขาให้ความแบบชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการ boost ความชุ่มชื้นแบบเมย์ว่าได้เลย แต่อาจจะต้องแบบแลกมาด้วยความแบบหนึบนิดนึงนะคะ มีความหนึบ แล้วก็ถ้าอยู่ในห้องแอร์จะดี อันนี้เมย์ไม่เปิดแอร์เลยนะคะ ไม่มีพัดลมไม่มีอะไรทั้งนั้น จำลองให้ตัวเองอยู่ในห้องร้อนๆอยู่ ก็ประมาณนี้ โอ้โห glow มาก ทุกคนคะ เมทาสกินแคร์เหมือนเมื่อวานเลยนะ เหมือนเมื่อเช้าด้วย เออ แต่ว่าเมย์รู้สึกว่ามาร์คของเซวามันทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นและ glow ต่อเนื่องจริงๆนะคะ อันนี้คืออาบน้ำล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาสกินแคร์ใหม่เรียบร้อยแล้วด้วย ดูดิ Glow มากแล้วแบบมันทำให้เมย์นึกถึง moment ตอนแบบอายุ ยี่สิบ กลางๆ ว่าแบบเออผิวมันฉ่ำ glow อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนปากนี่แดงไปหน่อยเพราะว่าก่อนไปอาบน้ำคือเล่นลิปสติกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเอาลิปสติกมาลอง นี่ก็คือเนื่องจากว่าเราซื้อลิปสติกมาใหม่ใช่ไหม แล้วเมย์ก็ชอบแบบเอามา test test รวมกันว่าแบบสีไหน match กับสีไหนดีหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วพอทาแบบทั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 บกันไปนะ เช็ดแล้วล้างแล้วนะคะ แต่ว่าพอทาทับทับทับแล้วมันแบบสีมันติดเลยอะ วันนี้ค่ะ ไปนอนละ วันนี้ชอบผิวตัวเองมาก แล้วก็มีเจาะสิวไปนิดนึงนะคะ